สวัสดีตอนเช้าที่สวนหลานองศากะตาเหมือนนะครับ หลังจากฝนตกนะครับ ดูปลา ปลาได้น้ำใหม่นะครับ โอ้โห เยอะแยะเลย อันนี้คือ ปลาที่เลี้ยงโดยเอาแม่พันธุ์มาปล่อยนะครับ ปล่อยแม่พันธุ์อย่างละคู่ มีจำสายพันธุ์ไม่ได้ครับว่ามีส่วนมากก็จะมีปลานิลแดงๆนะครับ ก็ปลาเพียน หลายชนิดครับ ส่วนมากจะเป็นปลากินพืชนะครับ มาดู หลังจากได้น้ำใหม่นะครับ ระยะเวลาการเลี้ยงหนึ่งปีครับ ประมาณหนึ่งปีนิดๆนะครับ หลังจากปล่อยปลาก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็มีประมาณสี่รุ่นแล้วครับ ตอนนี้ที่เห็นนะครับ มีขนาดโตรุ่นแม่ แล้วก็รุ่นลูกนี่ก็จะเป็นสามรุ่นนะครับ ขนาดไล่กันมาเป็นรุ่นแม่พันธุ์นี่ก็จะโตหน่อย แล้วก็มีรุ่นเล็กๆ นี่ครับ ได้น้ำมาใหม่ หลังจากฝนตก น้ำซึมออกนะครับ อ่าครับ อาหารของเขาก็ยังมาไม่เยอะครับ ไม่ได้ให้อาหารนะครับ นี่ครับ อาหารของเราก็จะเป็นข้าวสวยนะครับ ก็วันนี้ยังไม่ให้นะครับ ไม่มีข้าวสวย ว่าอาหารสำหรับปลานี้ไม่ให้แล้วนะครับ เพราะน้ำค่อนข้างจะน้อยนะครับ ก็มีให้บ้างแต่ไม่เยอะนะครับ ดูมาจับเลยนะครับ เชื่องมากครับให้จับเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงหน้าแล้งมาไม่เคยให้หัวอาหารเลยนะครับก่อนหน้านั้นก็ไม่ค่อยให้นะครับก็จะติดข้าวสวยเป็นส่วนมากนะครับ ให้หัวอาหารน้ำเน่าเสียนะครับเพราะว่าน้ำมันน้อย ก็เลยไม่ให้เลยครับ อันนี้ให้เขากินตามธรรมชาติเพราะเป็นปลาเลี้ยง ปลาที่เลี้ยงนี่เป็นปลากินพืชนะครับ ไม่ตกใจเนาะ แต่ส่วนมากก็มาแต่ตัวเล็กๆครับตัวใหญ่ๆไม่มา ดูครับ ว่ายตามมาเลย ว่ายตามมาแล้ว โอ้โห สงสัยจะหิวครับเพราะว่าไม่ได้ให้อาหารพวกข้าวสวยสองวันแล้วครับ พอน้ำ ใหม่มาเนี่ยก็เริ่มมาวนเลยครับ มารอ เช้าเช้ามาดูปลาสบายใจเลยครับทีนี้ ฝนมามีน้ำ อากาศก็เริ่มดีขึ้นครับ ออกซิเจน ก็เยอะขึ้น เริ่มสีเขียวแล้ว โอ้มาเยอะเลย โอ้มันเยอะขนาดนี้เลยนะ มาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ว่ายตามมาเลยครับ สงสัยหิวมาก น้ำค่อนข้างจะ ขุ่นนะครับ เพราะเป็นน้ำฝนที่ตกเมื่อคืนนะครับ ถ้าน้ำใสๆนี่ก็จะชัดเลยนะครับ อันนี้น้ำค่อนข้างจะขุ่น ครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ